สวัสดีครับ รอบรองชนะเลิศเลกแรกก็จบลงไปแล้วนะครับ สเปอร์เอาชนะ liverpool ได้หนึ่งประตูศูนย์จริงๆเกมนี้เนี่ย มีโอกาสที่ liverpool จะโดน หลายลูกเลยนะครับ ถ้าไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ เนี่ย liverpool น่าจะโดนอย่างน้อยๆเนี่ย ก็สองประตู จากลูก Early Cross ที่ ปอโร่เนี่ยนะครับ เปิด ข้ามแดนกลางแล้วก็เป็น อดีตนักเตะเรานะครับโดมินิกโซลังกี้เนี่ย สอดเข้าไปแล้วก็ยิงประตูได้แต่เช็ค วี เอ อาร์ แล้วเนี่ยก็เป็นลูกล้ำหน้าก็เห็นมิติใหม่ของ วี เอ อาร์ นะครับ ผู้ตัดสินเนี่ย จะประกาศว่า ล้ำหน้าเพราะอะไรยังไงนะครับ ก็ถือว่าโอเค เราออกสตาร์ทด้วยการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายคนเลยนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนนะครับเป็นแบรดลีย์ จับคู่กับซิมิคาสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟ ก็เปลี่ยนนะครับเป็นยาเรนควันซ่า จับคู่กับฟานไดฟ์นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิซง ส่วนแดนกลางเนี่ยก็จัดชุดเดิมนะครับเป็นแม็กกาเป็นกราฟแล้วก็เป็นโจนส์ครับ โมก็ออกสตาร์ท นอกจากแนวรับเนี่ยในตำแหน่งอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ ต้นต้นเกมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสเปอร์ทำได้ดีกว่านะครับจน ผ่านช่วง ยี่สิบ นาที อลิซงเนี่ยเกือบเกือบพลาดจากการเล่นลูกยากนะครับ จังหวะที่เบิร์กวาล วิ่งเข้าไป press นะครับแล้วก็ดึงบอลหลบ จากนั้นเนี่ยเงยหน้าคิดช้าเบิร์กวาลซึ่ง วิ่งเที่ยวไปเนี่ยนะครับถลำไปแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาจิ้มบอล ย้อนกลับมาให้เพื่อนยิงจังหวะแรกเนี่ยก็ไปติดบล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ยิงจังหวะสอง ดูเหมือนคนยิงเนี่ย จะเป็น ปอโร่นะครับแล้วก็ลูกที่สองนี่ก็ยิงหลุดไป กว่าเราจะมาตั้งเกมได้เนี่ยก็ต้องเข้าประมาณสักนาทีที่ยี่สิบกว่าๆแล้วก็ถึงค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ จังหวะการเล่นเนี่ยมันดูไม่ smooth ไม่ไหลลื่น ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศสภาพสนามเนี่ยนะครับ แล้วก็นักเตะของเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนหลายตัวครับแต่มีจังหวะสวยๆเยอะ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ สัดส่วนการ ครองบอล สี่สิบสองจุดห้า ต่อ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ โอกาสเจ้าบ้าน สี่ หนเรามีโอกาส เจ็ด หนนะครับเข้ากรอบเท่ากัน สอง หน แต่ไม่เป็นประตูนะครับลูกเตะมุมเนี่ยเจ้าบ้านได้ฝั่งเดียวเลยนะครับ ก็ถือว่า ออกสตาร์ทเนี่ยมันดูรวนๆยังไงพิกลอยู่นะครับ แล้วก็ ครึ่งหลังมาเนี่ยก็มีโอกาสที่ใกล้เคียงมากๆนะครับ จากโคดี้กักโปซึ่ง โมเนี่ยนะครับเปิดสวยเลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันล้นไปหน่อยหนึ่งนะครับกักโปเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลังจากผ่านหนึ่งชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเอาเทรนต์เอาลุยดิอาสเอาดาวิน ลงสนามแล้วก็เปลี่ยนแบรดดี้เปลี่ยนกักโปแล้วก็โชต้า มาพักนะครับ แล้วก็ ดาวินเนี่ยก็เกือบๆไปนะครับ ได้โขกลูกครอส ของซิมิคาส แล้วก็นู่นแหละมีจังหวะที่มันน่าจะเป็นประตูนะครับจังหวะที่โซลังกี้เนี่ย หลุดเข้าไปยิงประตูได้นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่า เช็ค วี อาร์ แล้วเนี่ยเป็นจังหวะล้ำหน้าก่อนนะครับ ซึ่งใกล้เคียงมากเทรนต์เนี่ยยืนก้ำกึ่งมาก ถลำกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ เจ้าบ้านก็มาได้ประตูชัย ซึ่งเป็นประตูเดียวในเกมนี้แหละนะครับนาทีที่แปดสิบหก จากเบิร์กวาลซึ่ง เกมนี้เนี่ย ไม่น่าจะอยู่รอดจนกระทั่งถึงได้ยิงประตูนะครับเพราะมีจังหวะที่เข้าไปสกัดหลุยส์ดิอาซ ในจังหวะที่เป็นการปะทะที่แรงแล้วก็ไม่โดนบอลด้วย เจ้าตัวเนี่ย ถูกคาดโทษด้วยใบเหลืองแล้วแต่ว่า กรรมการ ปล่อยผ่าน ไม่ให้ใบเหลืองนะครับมาทำให้อาร์เนอร์เนี่ยนะครับ โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยแล้วก็โดนใบเหลืองนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินที่สี่เนี่ยฟ้องนะครับขี้ฟ้องหายเลยนะครับ ส่วน จังหวะที่ทำประตูได้เนี่ยนาทีที่แปดสิบหกซึ่งเบิร์กวาล ยิงประตูได้เนี่ยเป็นบอลที่ปอโร่เนี่ยเปิดข้ามตรงกลางข้ามมาเลยนะครับ แล้วก็หลุดมาโซลงกี้เนี่ยนะครับ ควบมาบอล อีบูเนี่ยก็ ถูก โซลงกี้เนี่ยนะครับแซงไปแล้วก็เก็บบอลได้ จากนั้นเนี่ยโซลงกี้ก็ ตบให้เบิร์กวาลซึ่งเติมเข้ามาเนี่ย ยิงซัดเฉียดเสาเข้าประตูไป ก็เป็นประตูเดียวที่เกิดในในเกมนี้นะครับ เรามีโอกาสเยอะนะครับโดยเฉพาะลูกที่น่าได้ประตูมากที่สุดเลยก็จังหวะที่ซิมิคาส ครอสข้ามไปแล้ว จังหวะนั้นนี่นะครับ บอลเนี่ยมันไหลไปเข้าทางเทรนต์เทรนต์ก็เอียงตัววอลเล่ ลูกพุ่งแรงเลยแล้วก็เข้ากรอบแต่ที่เส้นประตูนะ มีผู้เล่น ของท็อตแนมสเปอร์ก็คือดาโกซินเนี่ยนะครับ ดักไว้ก่อนนะครับบนเส้นเลยนะครับ ซึ่ง เกมนี้เนี่ย เรา จบสกอร์ไม่ได้ทั้งทั้งที่โอกาสเยอะกว่านะครับ แพ้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์สัดส่วนการครองบอล สามสิบเก้าจุดเก้า ต่อ หกสิบจุดหนึ่ง โอกาสเจ้าบ้านเก้าหนเราสิบสี่หนนะครับเรายิงเข้ากรอบเจ็ด เจ้าบ้านยิงเข้ากรอบสี่แล้วก็ได้หนึ่งประตูนะครับลูกเตะมุมเท่ากันสองต่อสองนะครับ ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยเจ้าบ้านเป็นรองเรานะครับจุดแปดเก้าส่วนเราโอกาสที่จะเป็นประตูใน เอ็กซ์ จี เราเนี่ย หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ ก็ มีงานที่ต้องทำในเลขที่สองแล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปดูว่าเลขที่สองเนี่ยนะครับเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ มาดูคะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องพักผ่อนแล้วนะครับ ไอซงเบเกอร์ เกมนี้เนี่ย มีจุดที่ผิดพลาดไอจังหวะที่ถูก press นั่นแหละครับ แล้วก็เบิร์กวาล วิ่งล้นไปแล้วก็ย้อนกลับมาจิ้มบอลจังหวะที่อาริซงเนี่ยกำลังมางุมงาราละอยู่นะครับ แล้วบอลเนี่ยก็ย้อนเข้ามาปอโร่เนี่ย ก็ยิงที่แรกติดบล็อกแล้วก็ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับบอล หลุดเสาไกลไปนะครับ นอกนั้นก็โอริซงก็ ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะแต่จังหวะนั้นนี่นะครับทำให้ผมต้องตัดคะแนนอาริซงไปนะครับ อาริซงเกมนี้เนี่ยก็ได้เต็มที่ไม่เกินหกนะครับ ฟานไดฟ์เกมนี้ สั่งการกำกับแนวรับได้น่าอุ่นใจแหละนะครับแล้วก็ จังหวะที่ดวลกับคู่ต่อสู้เนี่ยไม่มีจุดที่มันเสียหายเป็นปัญหานะครับแต่ว่า ต้องจับคู่กับผู้เล่นถึงสามคนนะครับมีทั้ง จับคู่กับวาตารุนะครับ จังหวะที่ยารินควันซ่าเนี่ยเจ็บนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็ต้องมาจับคู่ใหม่นะครับเอาอีบูเนี่ยนะครับ ลงสนามมาแทนก็จับคู่กับอีบูแล้วก็อีบูเนี่ยนะครับก็ยังจับจังหวะได้ไม่ถนัดพอนะครับจังหวะที่โซลังกี้เนี่ย วิ่งเข้ามาเอาลูกที่เปิดยาวมาจากด้านหลังนะครับแล้วก็ตบบอล เข้าให้เบิร์กวายนะครับยิง เข้าประตูไปนะครับก็เลยเป็นจังหวะที่เราเสียประตูเนี่ยนะครับโซลังกี้เนี่ย เอาชนะอีบูได้นะครับแล้วก็ฟานไดเองก็เสียสมาธิในจังหวะนั้นด้วยนะครับเราไม่มีผู้เล่นที่ตามเบิร์กวายเข้ามาด้วยก็ถือว่า จังหวะนั้นแหละนะครับ ฟานไดเนี่ยนอกนั้นก็โอเคหมดนะผมว่า ฟอร์มเกมนี้เนี่ยฟานไดให้เจ็ดได้นะครับยาเลนควันซ่าเนี่ย ช่วงที่อยู่ในสนามเนี่ยก็มีจังหวะที่ ไม่มั่นใจอยู่บ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมก็เล่นใช้ได้นะครับ แต่ว่าไอ้จังหวะเจ็บเนี่ยเหมือนไม่ได้ปะทะอะไรสักเท่าไหร่เลยแต่ว่ามีจังหวะก่อนหน้านั้นที่มีปะทะนะครับก็อาจจะเป็นผลพวงจากจังหวะที่ปะทะก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนะครับก็ ให้คะแนนไปที่หก หกจุดห้า ได้นะครับ ซิมิคาสเกมนี้ถือว่าโอเคนะ มีจังหวะเปิดดีๆเปิดจังหวะให้เทรนต์หลุดเข้ามาซัดแต่ว่าดากุซินเนี่ยนะครับเซฟบนเส้นแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยก็เปิดให้ดาวิน ลอยตัวเข้ามาโขกแต่บอลไม่แรงพอนะก็ จ่ายบอลสวยๆหลายจังหวะเลยนะครับลูกครอส ก็ถือว่า ซิมิคาสเนี่ย เป็นคนที่ครอสบอลเนี่ยหวังผลได้นะครับ ถือว่าเล่นน่าพอใจนะผมให้ไปเจ็ดแล้วกันนะครับ แบรดลีย์ เกมนี้เนี่ย จังหวะเกมรุกมิติมันสู้เทรนต์ไม่ได้จริงๆนะครับพอเทรนต์ลงมาเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่า มันดีกว่านะครับแต่แบรดดี้ก็ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่าดีไม่เท่าเทรนต์นะครับพอมิติเกมรุกมันไม่ดีพอ อาร์เนอร์ก็เปลี่ยนตัวออกนะครับ เล่นไปสัก ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็เปลี่ยนแบรดดี้ออกนะครับ แบรดดี้เนี่ยผมก็ให้ไปสัก หกถึงหกจุดห้า ได้อยู่นะครับ แม็กกาเกมนี้ ก็ถือว่าเล่นได้ในมาตรฐานของตัวเองนะครับ แต่ว่าด้วย speed ฝีเท้าที่ไม่เร็วนักแต่ว่าโอเคนะเรื่องการอ่านเกมต่างๆเนี่ย ดูและใช้ได้แต่ช่วงต้นๆเนี่ยไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าสเปอร์เนี่ยดูเป็นต่อชัดเจนในแดนกลางเนี่ยสเปอร์ดีกว่านะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็มองว่าแม็กกาทำหน้าที่ได้ดีนะครับเกมนี้เนี่ยให้ไปเจ็ดได้นะครับ ดิโก้โชต้า เกมนี้เนี่ยก็เล่นได้ผมว่าโอเคนะแต่เหมือนกับจังหวะตัดสินใจมันยังไม่ดีนักนะครับ แล้วก็ถูกเปลี่ยนออกหลังจากเล่นครบหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยเอาดาวินลงมาแทนนะครับ ภาพรวมๆเนี่ยผมก็ว่าน่าพอใจสำหรับดิโก้โชต้านะครับ แต่ว่าจังหวะต่อเนื่องมันไม่ดีพอท่านเองก็ได้ไป หกจุดห้า นะครับ โคดี้กักโปเนี่ยก็เล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองแต่เหมือนมีโควต้าว่า ให้เล่นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ในชุดที่ถูกเปลี่ยนสามตัว ใน ชุดที่เปลี่ยนเทรนลงมาด้วยนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าด้วยมาตรฐานการเล่นเนี่ย ไม่แย่นะครับก็เสียโอกาสในการทำสกอร์เพิ่มตอนนี้เนี่ย นำดาวซัลโวอยู่สี่ลูกนะครับกักโปเนี่ยก็น่าพอใจนะครับผมให้ หกจุดห้า นะครับโชต้าก็ หกจุดห้า นะครับ โม เกมนี้เนี่ยมีจังหวะน่าหงุดหงิดอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่แกกระตือรือร้นเกินไป จังหวะที่เล่นบอลต่อเนื่องแล้วก็ไหลเข้าไปในกรอบเขตโทษ และจังหวะที่เพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านั่นคือแม็กก้านะครับ เคลื่อนที่เข้ามาในจังหวะที่บอลเนี่ยมันไหลมาเข้าทางเลยแต่โม ดันตามบอลเข้าไปเพื่อจะเล่นก็เลยทำให้แม็กก้าเนี่ย เสียจังหวะนะครับถ้าดูจากตำแหน่งแล้วเนี่ย แม็กก้า มีจังหวะที่ดีกว่าโอกาสได้ประตูเยอะกว่าจังหวะที่โมตามไปเล่นนะครับ มีจังหวะนั้นแต่ว่าจังหวะจ่ายบอลสวยๆก็มีนะครับจ่ายให้ดาวินเนี่ย พอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าดาวินก็ยิงไปติดผู้รักษาประตูซึ่งก็เป็นตัวใหม่ของ ทางท็อตแนมสเปอร์นะครับที่เพิ่งซื้อมา สิบสองจุดห้า ล้านนะครับอันโตนินคินสกี้เนี่ยนะครับ เพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ดูมีแววดีนะครับซาร่าเนี่ย เกมนี้ก็ให้ไป หกจุดห้า ได้ครับ แล้วก็ตัวสำรองอีบูเนี่ย ก็ถูกเปลี่ยนลงมา เพื่อที่จะปรับ ให้เอนโดเนี่ยนะครับขึ้นขยับขึ้นไปเพราะว่าจับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับ ฟานไดแล้วผมมองว่าความคล่องตัวของ วาตารุเนี่ยยังไม่ดีนักนะครับแต่ว่า ภาพโดยรวมเนี่ยไม่ว่าจะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟหรือขึ้นไปตรงกลางเนี่ย ผมว่าก็เล่นได้น่าพอใจนะผมให้ หกจุดห้า ได้นะครับ ดาวินลงมา เอ้ยมี Impact นะ ผมดูแล้วจังหวะดุดันแล้วก็จังหวะสอดเข้าจังหวะกับโมเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องไปปรับ รายละเอียดในการยิงประตูนะผมมองว่าดาวินตรงนั้นผมให้ได้นะครับดาวินเนี่ยแม้ว่าลงมามีเวลาไม่เยอะนะแต่ว่า ให้ได้นะครับเมื่อเทียบกับตัวที่ถูกเปลี่ยนออกเนี่ยนะครับผมให้ไป หกจุดห้า ได้นะครับ ลุยดิอาสมีความขยันคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ได้ลอยตัวโหม่งจังหวะนั้นเนี่ยนะครับก็ติดบล็อกไปนะครับ ผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับเป็นตัวสำรองที่ลงมาแล้วทำผลงานได้อยู่ในระดับที่ให้ได้ หกจุดห้า นะครับ แล้วก็เทรนต์นะครับลงมาเนี่ยเห็นมิติชัดเจนนะครับว่าเกมรุก การวางบอล การเคลื่อนที่แล้วก็ความกระตือรือร้นเนี่ยแตกต่างจากเกมแดงเดือดนะครับเล่นได้น่าพอใจผมให้ หกจุดห้า นะครับวาตารุเนี่ย เล่นทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟในช่วงที่เปลี่ยนลงมาแทนเป็นควันซ่าแล้วก็ถูกขยับขึ้นไปเล่นตรงกลางเนี่ยเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าวาตารุทำผลงานได้น่าพอใจนะครับ แต่เราก็ ไม่สามารถ ยิงผ่านผู้รักษาประตูคนใหม่ของท็อตแนมได้นะครับ เพิ่งได้ตัวมาหมาดๆเลยนะครับอุ่นๆเลย อันโตนินคินสกี้นะครับ ผู้รักษาประตูชาวเช็กอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ ปฏิเสธ ประตูที่มันควรจะเป็นประตูมากๆเลยนะครับจังหวะที่เทรนต์เอียงตัววอลเล่จากลูกที่ซิมิคาสนะครับเปิดหลุดไปถึงเทรนต์นะครับ แต่ว่าราโกชิน นะครับที่เซฟบนเส้น ก็โอเคแหละ เป็นรองสกอร์หนึ่งลูกแล้วไปเล่นในสนามแอนฟิลด์เนี่ย ผมว่าเรายังคาดหวังถึงการเข้าชิงได้นะครับการเล่นสองเกมแล้วก็มี วี เอ อาร์ เนี่ยนะครับไม่งั้นเกมนี้เนี่ย liverpool อาจจะแพ้ถึง สามศูนย์ ก็ได้นะครับเพราะว่า มีอยู่สองจังหวะนะครับที่ วี เอ อาร์ เนี่ยมา เช็คแล้ว ช่วยให้ liverpool เนี่ยนะครับ ไม่ต้องแพ้เยอะกว่านี้จริงๆรูปเกมไม่ได้แย่กว่านะ แต่ว่า จังหวะที่เปอร์มีโอกาสเนี่ยนะครับมันก็ดูได้น้ำได้เนื้อนะครับแล้วก็ ค่า เอ จี ไม่ว่าเราจะดีกว่านะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ย ก็ถือว่าผู้รักษาประตูคนใหม่โชว์ผลงานได้น่าพอใจนะครับ โอเคเดี๋ยวไปว่ากันเลขสองนะครับก็ช่วงประมาณสัก วันที่เจ็ดวันที่แปด กุมภาพันธ์นี่แหละนะครับซึ่ง เราได้เล่นในบ้าน ก็หวังว่าเกมนั้นนี่นะครับสภาพอากาศมันเป็นใจนะครับเราก็จะเห็นพลังของเดอะคอปนะครับช่วยนะครับเป็นรองแค่ลูกนึงก็ไม่ได้แย่นะครับเพียงแต่ว่าผิดแผนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ